สวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้มาเจอกันวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนะครับก็ <coughs> จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการมวยไทยพันธมิตรนะครับก็จัดโดยกลุ่มพลังใหม่นะครับ JKN18 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6:15 นะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของสิงห์ปาล์มสอสำอางนะครับวันนี้เจอกับเจ้าฉมวกเพชรสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับคู่นี้ชกกันพิกัด102ปอนด์นะครับก็ มา ชั่งได้ตามพิกัดทั้งคู่นะครับ102ปอนด์ทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าสิงห์ปาล์มนะครับสิงห์ปาล์มสิงห์สำอางนะครับชอบลูกแข็งแรงลุ้นไปปลายนะครับส่วนคู่ที่2ครับพยัคฆ์อีสาน 5พยัคฆ์มวยไทยนะครับวันนี้เจอกับเจ้าเพชรภูผาสวังเสือนะครับพยัคฆ์อีสานเจอกับเพชรภูผานะครับคู่นี้ชกกัน100ปอนด์นะครับเจ้าพยัคฆ์อีสานเนี่ย <coughs> มา 100.4 นะครับก็ ลดไป 0.4 นะครับขณะที่เจ้าเพชรภูผาเนี่ยมา 101.2 นะครับก็ลดไป 0.2 นะครับลดไป 0.2 อ่ะคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์อีสานนะครับชอบไปที่พยัคฆ์อีสานนะครับพยัคฆ์อีสานต่อน้ำหนักที่1ปอนด์นะครับชก100ปอนด์ต่อ101ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่3นะครับแซมสันสิงห์บัลลังก์ทองนะครับวันนี้เจอกับพยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชตินะครับก็ชกกัน104นะครับ104แซมสันเนี่ยมา 105.2 นะครับก็ลดไป 1.2 นะครับขณะที่พยัคฆ์ร่มเกล้าเนี่ย มา 106.2 นะครับลดไป 2.2 นะครับก็คู่นี้ชอบไปที่พยัคฆ์ร่มเกล้านะครับดูกระดูกกระเดี่ยวมวยดูดีกว่านะครับลูกเก๋าวันนี้ชอบไปที่พยัคฆ์ร่มเกล้าศักดิ์ชัยโชตินะครับส่วนคู่ที่4นะครับคู่เอกทูมอโรวิสุทธิ์กรุ๊ปอะคาเดมี่นะครับเจอกับเพชรทองคำเฟียสปทุมนะครับทูมอโรเจอกับเจ้า เพชรทองคำนะครับคู่นี้ชกกัน127นะครับทูมอโรนี่มาขาดนะครับมา 126.2 ก็ขาดไป 0.8 นะครับขณะที่เจ้าเพชรทองคำนะครับมา 128.4 ก็ลดไป 1.4 นะครับทูมอโรมาขาด <coughs> ไป 0.8 ขณะที่เจ้าเพชรทองคำมาเกินไป 1.4 นะครับก็คู่นี้ชอบไปที่เจ้าทูมอโรนะครับทูมอโรวิสุทธิ์กรุ๊ปอะคาเดมี่นะครับนี่คือช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่2นะครับถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่นะครับเพชรสงครามนะครับเจอกับเพชรศรีนินนะครับก็ชกกันพิกัด 44 ปอนด์นะครับก็มาเจ้าเพชรสงครามมา 44.1 44 กิโลนะครับเจ้าเพชรสงครามมา 44.1 นะครับก็ลดไป 0.1 ขณะที่เพชรศรีนินมา 43.9 ก็ขาดไป 0.1 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรศรีนินนะครับเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยนะครับส่วนคู่ที่2ครับประกายเพชร สดบินหลานะครับวันนี้ก็เจอกับยอดพิชิตสิทธิ์โพแก้วนะครับเวทเล็กๆนะครับมวยเด็กๆนะพิกัด 38 กิโลนะครับเจ้า ประกายเพชรนี่มา 117.7 นะครับขาดไป 0.3 ขณะที่เจ้ายอดพิชิตนะครับก็มา 38.2 ก็เกินไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าประกายเพชรนะครับมวยเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้นเล่นก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่7นะครับพยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับเจอกับ10เอกสอพลายดำนะครับคู่นี้ชกกัน105นะครับเจ้าพยัคฆ์ชนมา105ตามพิกัดนะครับขณะที่10เอกเนี่ยมา 105.2 ก็ลดไปนิดเดียวนะครับลดไป 0.2 คู่นี้ชอบไปที่เจ้าพยัคฆ์ชนนะครับพยัคฆ์ชนชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนะครับส่วนคู่เอกช่วงที่2นะครับยอดหยกเพชรลูกบุญมีนะครับวันนี้เจอกับเจ้าซูเปอร์แบงค์ <coughs> สออภิเดชนะครับคู่นี้ชกกัน112นะครับ <coughs> เจ้ายอดหยกเพชรเนี่ยมา 113.2 ก็ลดไป 1.2 นะครับขณะที่ซูเปอร์แบงค์เนี่ยมา 113 นะครับก็ลดไปปอนด์หนึ่งนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ายอด หยกเพชรนะครับลูกบุญมีนะครับ <coughs> ชอบไปที่มุมแดงนะครับยอดหยกเพชรลูกบุญมีนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดนะครับ8คู่รายการมวยไทยพันธมิตรนะครับที่เวทีกองทัพอากาศดอนเมืองวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ